อันว่าพระราชาทรงรับพร้อมแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้ทรงสร้างแล้วซึ่งพระนครในที่นั้นอันว่าพระราชทานแล้วแก่เศรษฐีนั้นได้เสด็จไปแล้ว อันว่าคำว่าสาเกตดังนี้นั่นเทียวเป็นชื่อของพระนครได้เป็นแล้วเพราะความที่แห่งที่เป็นที่อยู่ในประเทศนั้น เป็นที่อันเศรษฐีถือเอาแล้วในเวลาเย็น ชื่ออันว่ากุมารชื่อว่าปุณณวัฒนะผู้เป็นบุตรของเศรษฐีชื่อว่ามิคาระแม้ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีแลเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวายได้เป็นแล้วครั้งนั้นว่ามารดาและบิดาทั้งหลายกล่าวแล้วกากุมารชื่อว่าปุณณวัฒนะนั้นว่าแน่พ่ออันว่าเจ้าจงใคร่ครวญซึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งในที่เป็นที่ชอบใจของเจ้าดังนี้ อันว่ากุมารชื่อว่าปุณณวัฒนะกล่าวแล้วว่าอันว่ากิจด้วยภรรยาผู้มีอย่างนี้เป็นรูปย่อมไม่มีแก่กระผมดังนี้ อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายกล่าวแล้วว่าแน่ลูกอันว่าเจ้าอย่ากระทำแล้วอย่างนี้ เชื่อนว่าตระกูลอันไม่มีบุตรย่อมไม่ตั้งอยู่ดังนี้อันว่ากุมารชื่อว่าปุณณวัฒนะนั้น ผู้อันมารดาและบิดาทั้งหลายกล่าวอยู่บ่อยๆกล่าวแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่ากระผมเมื่อได้ซึ่งเด็กหญิงผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยความงามห้าอย่าง จะกระทำซึ่งคำของท่านทั้งหลายดังนี้อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย ถามแล้วว่าแน่พ่อก็เชื่อว่าความงามทั้งหลายห้าเหล่านั้นเหล่าไหนดังนี้อันว่ากุมารชื่อว่าปุณณวัฒนะกล่าวแล้วว่า อันว่าความงามทั้งหลายคืออันว่าความงามแห่งผมอันว่าความงามแห่งเนื้ออันว่าความงามแห่งกระดูกอันว่าความงามแห่งผิว อันว่าความงามแห่งวัยดังนี้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเป็นประโยคเก็ง จริงอยู่อันว่าผมทั้งหลายของหญิงผู้มีบุญมากเป็นเช่นกับด้วยกำหางแห่งนกยูงเป็นอันหญิงนั้นปล่อยสยายแล้วกระทบแล้วซึ่งชายแห่งผ้าเป็นเครื่องนุ่ง กลับแล้วเป็นอวัยวะมีปลายในเบื้องบนเป็นย่อมตั้งอยู่อันว่าความงามนี้ชื่อว่าความงามแห่งผม อันว่าเนื้อเป็นเครื่องปกปิดซึ่งฟันเป็นเช่นกับด้วยผลแห่งตำลึงเป็นอวัยวะถึงพร้อมแล้วด้วยสีเป็นอวัยวะเสมอเป็นอวัยวะสนิทดีแล้วย่อมเป็น อันว่าความงามนี้ชื่อว่าความงามแห่งเนื้อ อันว่าฟันทั้งหลายขาวเสมอไม่มีช่องย่อมงามราวกะอันว่าระเบียบแห่งเพชรอันบุคคลให้ยกขึ้นแล้ว ตั้งไว้แล้วด้วยราวกะ อันว่าระเบียบแห่งสังอันบุคคลขัดสีดีแล้วด้วยอันว่าความงามนี้ชื่อว่าความงามแห่งกระดูก อันว่าสีแห่งผิวของหญิงดำอันมลทินทั้งหลายมีฝายเป็นต้นไม่แปดเปื้อนแล้วนั่นเทียวเป็นอวัยวะสนิทเป็นเช่นกับด้วยพวงแห่งดอกอุบลเขียวย่อมเป็น อันว่าสีแห่งผิวของหญิงขาวเป็นเช่นกับด้วยพวงแห่งดอกกนิกาย่อมเป็นอันว่าความงามนี้ชื่อว่าความงามแห่งผิว ก็อันว่าหญิงแม้คลอดแล้ว10 ครั้งแลเป็นผู้มีความสาวอันไม่ไปปราดแล้วเทียวย่อมเป็นราวกาอันว่าหญิงผู้คลอดแล้วคราวเดียวอันว่าความงามนี้ชื่อว่าความงามแห่งวัยดังนี้แล